อันนี้คือบรรยากาศเจ็ดโมงนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศเจ็ดโมง โหน่ากลัวมาก น่ากลัวมาก ๆ เลย โอ้ท่วมแน่ๆ อันนี้เขตสะพานสูงครับ เขตสะพานสูง โอ้โห ไม่เคยเห็นยังเสียเลยครับคือเหมือนแห้ง อันนี้เจ็ดโมง เจ็ดโมงสามนาที เม โรงเรียนน่ะครูให้หยุดนะวันนี้
เพราะอะไรหรอ
มันมืด ใครมาได้มันก็มา มาไม่ได้ก็ไม่ต้องมาครูบอก น่ากลัว ไปเอาร่มลูกไป ไปถือร่มออกมาอันนึง บรรยากาศเจ็ดโมง โอ้
บอกว่าใครจะมาก็มาใช่ไหม
ใช่ นี่ครูบอกแล้ว ก็ถือไว้